ผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เอ่อผมอยากสอบถามว่าวันนี้อ่าวันนี้ตรงนี้เป็นฟาร์มอาจารย์นะครับ อาจารย์แมวนะ
ครับ
นะครับ ชื่อเล่น
ครับ
ที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ก็อยากสอบถามว่าวันนี้อาจารย์ได้หันเหชีวิตมาทำฟาร์มควายได้ยังไง ในปัจจุบันหรือที่ผ่านมาเป็นข้าราชการอยู่ครับ
ใช่ครับผม
ได้ ได้คติตรงไหนหรือมีแนวคิดยังไงทำไมมาทำฟาร์มควายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับผมครูแมวนะครับ พี่น้องจะรู้จักกันดีในนามว่าครูแมว
ครับ
อ่าผม เลี้ยงควายนะครับอาชีพเสริมนะครับหลังจากหลังเลิกงานหรือก่อนเลิกงานมาก็มาเลี้ยงควายครับผม
ครับ
การเลี้ยงควายก็คือก็เป็นการฝากเงินออมทรัพย์ อีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
คือควายท้องขึ้นมามันก็คล้ายๆกับเงินฝากนะครับ
ครับ
อีกสำคัญก็คือคือเราสามารถที่ทำให้เงินไปต่อเงินได้
ครับ ครับ
สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการบริหารจัดการเรื่องเวลาครับผมเวลาไม่มีซื้อขายท้องตลาดครับแต่ว่าใครจะขยัน แล้วก็สร้างมูลค่าของเวลาที่สูญเปล่านั้นได้ดีกว่ากันนะครับ
อืม ครับผม
ผมจึงใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
ครับ โอ้โห
ผมอ่านมองดูแล้วว่าช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการทำมาหากินก็คือการเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงควายเสริมครับผม
ครับผม
นอกจากเราจะได้ความสุขทางใจในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ยังได้เงินตามมานะครับ
ครับ
ครับผมนี่นี่คือเป้าหมายสำคัญสูงสุดครับ
เดี๋ยว ก็ยังไงก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์นะครับ
ครับผม
ในการเปลี่ยนชีวิต ทำอาชีพเสริมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับอ่า
ครับ ครับ
ควายตัวนี้นะครับได้กี่เดือนนะครับอาจารย์
ครับ ควายตัวนี้สิบหกย่างสิบเจ็ดเดือนครับผม
สิบหกย่างสิบเจ็ดนะครับ
ใช่ครับ
ก็ หรือถือว่าเป็นเด็กเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูนะครับ
ใช่ครับ
ไปชม
ใช่ครับ
อ่า ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้พัน ตัวนี้พันพ่อแม่ก็เดี๋ยวให้
ครับ
ท่าน ท่านนี้นะครับ ได้อธิบาย อ่า นี่ฮะ ใหญ่มากนะครับ นะ สิบ สิบสาม สิบสี่เดือนเนาะ
สิบหก
สิบสิบสิบหกย่างสิบเจ็ดเดือน
เออสิบหกย่างสิบเจ็ดเดือน ทีนี้อยากสอบถามนะครับว่า แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มาจากไหนครับ
แม่พันธุ์ที่มาจากไร่ภูเขาควายนะเป็นเหล่ากอของ
ไล่โอ้โห
แม่ ธิดานะเป็นลูกของแม่เก่งนะครับควายเก่าของเซียนหนิง
โอ้โห
นะฮะหรือว่าดีเจกุ้งนางปัจจุบันนี้ครับอันนี้ก็เป็นลูกเจ้ายักษ์
ที่ไปที่มา
ภูเพชร นะกับแม่ธิดานะพันธุกรรมภูไทยเลือดร้อย
ครับ อ่า เราดูหน้า
นะครับตัวนี้ครับ
ดูหน้านะครับ
ก็ดีใจวันนี้ได้มาอยู่กับครูแมวเป็นปราชญ์เป็นคนที่บุกเบิกเรื่องวัวและควายนะครับที่ทุกคนให้การยอมรับนะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่
ครับ ครับ
ด้วยการมองการไกลการตลาดควายหรือวัวต้องทันนี้ครับครูแมวนะเบาบานเท่ากันเลยนะครับเนาะ
โอเค โอเคสุดยอดขอบคุณท่านมากนะครับ
อ่ะโอเคครับ ครับ
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ อ่า ควายน้องตัวนี้นะครับ โอ้โห นะ ตัวใหญ่มากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
อ่า ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์และสอบถามได้เลยนะครับ ว่าวันนี้ ฟาร์มอยู่ที่ไหนนะครับ บอกได้เลยครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อำเภอพระพราชัยนะครับ ฟาร์ม อเนกฟาร์มหรือ ของครูแมวนะคร
ครูแมว คัรับครับ
บ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ